แบตลูกนี้มาด้วยอาการ ไฟหมดเลยครับไฟหมดเกลี้ยง แล้วก็ ชาร์จไม่เข้าครับ ชาร์จธรรมดาแล้วไม่เข้าครับ ชาร์จเครื่องไม่เข้า ตอนนี้ก็กระตุ้นด้วย เครื่องเชื่อมโมครับ ตอนนี้ยิงกระแส วันนี้เป็นชั่วโมงที่แปดแล้วนะครับ ผมก็เลยปล่อยกระแสอ่อนเข้าไป โดยใช้โหมดพันกระแทกนะครับ ด้วยสายซัลเฟต จาก ไม่มีปฏิกิริยานะครับตอนนี้มีครบทุกช่อง เดี๋ยวรอชม ซี ซี เอ ครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็ผ่านมาแล้วสิบชั่วโมง วันนี้สิบชั่วโมงเมื่อวานอีกห้าชั่วโมงเป็นสิบห้าชั่วโมงนะครับ เมื่อวานกระตุ้น เพราะเมื่อวานไม่มีปฏิกิริยาเลย ตอนนี้ก็มีปฏิกิริยาทุกช่อง เดี๋ยวผมจะหยุด ทำงานก่อน หยุดการทำงาน แล้วรอให้เย็นแล้วก็เอามาเช็ค ค่าน้ำกรดอีกทีนะครับ ว่าจะเป็นยังไง ตัวนี้แบต ไฮบริดหนึ่งแปดศูนย์ ตอนนี้หลังจากที่ ฟื้นฟู ลูกนี้แล้วนะครับ รอให้สารภาพ อุณหภูมิแบต หนึ่งสอง กด มีความเข้มนะครับ ต่อไปวัด ซี ซี ดู จากอาการแบตตายนะครับ ไม่มีไฟไฟหมดเลยแล้วก็น้ำแห้ง ครับชาร์จไม่เข้าเลย ก็มาฟื้นฟูได้สี่ร้อยสี่สิบนะครับ โอเค ต่อไปทำการ test load ครับ ดู test load start ดู อ่า ไฟไม่ร่วงครับใช้งานได้ ตอนนี้ฟื้นฟูนะครับ ฟื้นฟูแบตเตอรี่แดงแล้วไม่ร่วงโอเค รับประกันสองเดือนนะครับ รับประกันสองเดือน ถ้าไม่ได้ผลก็มารับเงินคืนได้เลย